นิทานพื้นบ้านภาคใต้เรื่อง งูน้ำ ในสมัยก่อนงูน้ำเป็นงูชนิดเดียวที่มีพิษร้ายแรงมาก หากกัดใครเข้าเจ้าของรอยเท้านั้นจะถึงแก่ความตาย วันหนึ่งงูน้ำได้กัดชายคนหนึ่งชื่ออ้ายไม่ตาย แต่ชายผู้นี้กลับไม่ตายทำให้งูน้ำสงสัยและถามว่าทำไมเจ้าถึงไม่ตาย อ้ายไม่ตายตอบว่า เพราะฉันไม่กลัวเจ้า งูน้ำจึงถามต่อว่า แล้วเจ้าจะกลัวอะไร อ้ายไม่ตายตอบว่า ฉันกลัวความตาย งูน้ำจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ไม่กลัวฉัน ตั้งแต่นั้นงูน้ำจึงไม่มีพิษอีกต่อไป ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกลัวเป็นสิ่งที่ทำให้เราตกอยู่ในอำนาจของสิ่งที่เรากลัวแต่เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้า และไม่กลัวสิ่งนั้น ก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้ นิทานนี้ยังสะท้อนถึงความสำคัญของความกล้าหาญและการเผชิญหน้ากับความกลัวเพื่อเอาชนะอุปสรรคและความท้าทายในชีวิต จบครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ